สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ประเทศนิวซีแลนด์เขาประกาศล็อกดาวน์นะครับ โอ๊กแลนด์เจ็ดวันนะครับ ส่วนไครสต์เชิร์ชสามวัน ผมนี่อยู่ที่ไครสต์เชิร์ชนะครับ ก็ไปห้างไปซื้อของเติมน้ำมัน ซื้อข้าวซื้อของอุปโภคบริโภคต่างๆได้นะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่สองวันแรกเนี่ยไม่ได้ทำอะไรนะครับ วันวันแรกก็จะทำอะไร กินข้าวนอนเก็บบ้านถูบ้านดูดฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยฮะทั่วๆไปนะครับ เป็นงานบ้านส่วนมาก แล้วก็จะงานสวนนิดหน่อยนะครับ วันนี้นะครับเราเป็นวันที่สอง ตอนเช้าก็ทำข้าวกินข้าวดูหนังนะครับ แล้วก็นี่ตอน ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณบ่ายสองครึ่งเกือบบ่ายสามครับ ผมก็ไปทำสวนนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูสวนสำหรับวันหยุดนะครับ วันล็อกดาวน์ของเราไปครับ เดี๋ยวเราพาไปดูครับ ครับ อันนี้เราจะมาดูหลังบ้านครับ นี่ครับ ก็จะเป็นกระสอบข้าวเก่านะครับ ที่ผมเอามาทำเป็นกระถางต้นไม้จะได้รื้อแล้วเก็บทิ้งง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปรื้ออะไรเยอะนะครับ อันนี้เป็นเปลี่ยนแนวคิดใหม่นะครับ ก็ตอนแรกเดิมก็ใช้เป็นกล่องโฟมนี่ กล่องโฟมเราจะเป็นลังไม้อะไรอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ผมก็เลยจะเปลี่ยนใหม่ ก็จะใช้เป็นกระสอบข้าวนะครับ พับเป็นสองท่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เอาดินใส่แล้วก็ปลูก Strawberry นะครับ เหตุผลที่ต้องยกสูงขึ้นมานิดนึง เพราะว่าแต่ก่อนเป็นต้นเตี้ยขนาดนี้นะฮะ แล้วตอนนี้พอเวลามันออกผลนะครับ มันจะลงพื้น โดนพื้นนะครับ โดนดิน โดนในพวกแมลงอะไรกินต่างๆครับ นี่ผมก็เลยลองเปลี่ยนแนวคิดใหม่โดยใช้กระสอบนะครับ เพื่อจะให้สูงขึ้น แล้วเวลาผลมันออกมานะครับ มันจะย้อยลงไปข้างๆเนี่ย น่าจะไม่โดนพื้นไม่โดนอะไรนะครับ แล้วก็ขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับ ก็ผมก็ใช้ แกะออกให้เป็นสองด้านนะครับ ให้มันเป็นสองด้านนี้นะ นี่ แกะออกนะครับ ดึงเชือกออกให้เป็นสองด้าน แล้วก็พับเข้าไป ก็จะกลายเป็นแบบนี้ แล้วผมก็จะดินรองก้นนิดนึง อันดับสองเราก็จะใช้เป็นเศษหญ้านะครับ บริเวณรอบๆนี้นะครับ ที่เราทำสวนทำอะไรต่างๆ แล้วเราก็เอาใส่รองพื้น แล้วเดี๋ยวเราก็ดิน ที่เราขุดมาจากด้านหน้า อันนี้ขุดมาจากด้านหน้านะ แล้วผมก็ใช้วิธีการขุด แล้วก็เอาพวกเศษหญ้ากบ แล้วก็เอาดินใหม่ ดินเดิมนี่นะกบลงไป มันก็จะเหลือนะครับ ดินส่วนที่เหลือ ผมจะใส่กระสอบไว้ แล้วก็เราก็จะมาใส่ทำกระถางอื่นๆนะครับ ก็จะใช้วิธีเดิมคือ เอาหญ้าใส่แล้วดินกบ เอาหญ้าใส่ดินกบให้เป็นชั้นๆนะครับ ก็จะเหลือชั้นสุดท้าย อันนี้จะเป็นชั้นหญ้าชั้นดินชั้นหญ้าแล้วก็ชั้นดินชั้นดินสุดท้ายจะหนาหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้รากต้นไม้เนี่ยมันแทงได้เยอะหน่อย แล้วเดี๋ยวพอเวลาสักระยะหนึ่ง เศษหญ้าเศษอะไรต่างๆมันจะย่อยสลายนะครับมันดินจะยุบลงไปนะครับ ยุบลงไปอีกเซนสองเซนนะครับอันนี้ก็จะทำให้ กระถางเราสูงขึ้นและต้นไม้มันจะได้โตขึ้นได้อันนี้คือเหตุผลของผมเองนะครับ ที่ผมทำการปลูกหลายๆแบบแล้วลองดูมานะครับ ก็ หาวิธีเรื่อยๆครับ ไม่รู้จะทำอะไรก็วันหยุดนี่นะครับล็อกดาวน์ ถึงจะได้มีโอกาสได้ทำครับนี่ครับประมาณนี้ ก็อุปกรณ์หลักถุงมือ ต้น Strawberry แดง ก็จะเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วนะครับ ใส่ดินครบแล้วเราก็ นี่เป็นเศษหญ้าที่ผมเก็บมานะ ใส่ จะเป็นเปลือกไข่ครับ มีแคลเซียมสูง จะเก็บ ชั้นสุดท้ายผมใช้ดินเยอะหน่อยนะครับใส่ดินหน่อย กระสอบข้าวที่ร้านมันเหลือเยอะไม่ได้เหลือเยอะแล้วครับเขาทิ้งอยู่แล้ว เราก็ จะลดขยะ ระยะหนึ่งครับแล้วก็เราก็ กระสอบพวกนี้มันจะเปื่อยเอง จากที่เห็นนะครับเปื่อยเอง การปลูกเราต้องตะแคงนิดนึงนะตะแคงเพื่อจะให้รากมันออกแล้วหน่อมันจะแตกขึ้นเองได้ ผมจะรื้อออกตรงนี้อีก ตอนรื้อเหนื่อยหน่อย ก็จะมีราก นี่ครับ Strawberry นี่เลย เนี่ยครับจากหนึ่งกอนะครับเราก็จะได้เพิ่มอีกหลายกอเลย เราก็ค่อยดึงเก่าใบเก่ามันออก ดึงใบแก่ออกเหลือใบอ่อนๆเอาไว้นะครับ เพื่อให้สังเคราะห์แสงได้ หลายอันเลยเดี๋ยวผมจะ แยกกอเลย แยกเลย มันจะมีราก นี่ครับราก ส่วนแกนนี้เก็บไว้นะครับเอาไว้เสียบเดี๋ยวมันจะมีแตกหน่อมาอีก นี่ก็มันจะมีรากแถวนี้นะครับเนี่ย สังเกตนะฮะมันจะมี รากนะครับนี่ เนี่ยมันจะมีรากเห็นไหม เราก็ดึงออก จะมีราก เห็นไหมฮะเนี่ยรากโฟกัสเลย ตรงนี้มันจะมีหน่อใหม่มา เราหักตรงนี้เลย นี่ มันจะมีราก เดี๋ยวโฟกัสนี้มันจะมีรากนิดๆเนี่ยตรงนี้ตรงนี้มีรากหน่อยแต่ก็ เราจะตัดอย่างเงี้ย ร้อน ผักก็ได้เป็นอย่างนี้ ก็จะเป็นสองชั้น วางไว้ เราดินกบนี่ไปหน่อย เราปลูกเสร็จยาก ครับสำหรับเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมารื้อ ตรงนี้กับฝั่งโน้นนะครับ อันนี้รื้อมายังมี พันธุ์ไว้ขยายเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้า อันนี้เราปลูกผักกาดหินนะครับ ผักกาดหิน ต้นหอมผักกาดหินผักกาดหิน กุ้ยช่ายครับ นี่จะเป็นผักเปรี้ยว เป็นต้นหอมครับ ต้นหอมกับผักชี นี่เป็นมิ้นท์ ต้นหอม ผักตั้งโอนะครับ บรอกโคลีกุหลาบอันนี้กุหลาบตอนนะครับตอนเอง อันนี้ก็ กุ้ยช่ายเพิ่งตัดไปครับ แล้วก็มี ต้นกะเพรา ไม่ใช่กะเพราครับโหระพานะครับ โหระพาเราเด็ดเด็ดเอาแต่ใบนะครับแล้วก็เอาก้านมาเสียบมา กุ้ยช่าย อันนี้ก็จะเป็น เมล็ดนะครับเมล็ดผักผักผมโรยรวมๆกันไม่รู้ผักอะไรบ้างครับอันนั้นก็จะเป็นผักกาดฮีนะครับมันนั้นก็กินได้แล้วครับมาเก็บได้แล้ว นี่ก็ประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำอะไรตามกันนะครับ ครับสวัสดีวันล็อกดาวน์วันที่สองนะครับผมก็ มาทำเพิ่มครับนี่ครับแล้วก็ปลูกเพิ่มเข้าไปอีกไอ้ตรงที่เรายังไม่รื้อเรารื้อไปแล้วนะครับ แล้วเราก็ใส่เพิ่มเข้ามาเราอย่างนี้ แล้วเมล็ดไอ้พันธุ์ที่ผมแยกออกมานั้นก็จะได้มาเพิ่มอีก ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับประมาณสี่สิบห้าสิบ ต้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมารื้อตรงนี้ตรงนี้ก็ได้อีกเยอะนะครับตรงนี้แต่ยังไม่รื้อ เมื่อวานผมก็มาขุดดินตรงนี้ออกเดี๋ยวจะเอาหญ้ามาลง แล้วเดี๋ยวจะปลูก ต้นไม้ใหม่ นี่ ก็จะประมาณนี้